เชื่อว่าตอนนี้น่าจะเป็นที่ท่องเที่ยวที่หลายๆ คนแปะพิกัดจะไปอย่างแน่นอนค่ะสำหรับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่จังหวัดชลบุรี ที่มีเจ้าหมูเด้งลูกฮิปโปโปเตมัสแคระวัยสองเดือนที่กำลังเป็นกระแสไปทั่วโลกค่ะ แต่ล่าสุดก็เกิดประเด็นดราม่าขึ้นแบบงงๆ เมื่อหญิงสาวชาวต่างชาติรายหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์คลิปวิพากษ์วิจารณ์สวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ ว่ามีสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมกับการอยู่อาศัยของสัตว์ป่า และการนำหมูเด้งออกมาโชว์ก็เป็นการเรียกยอดวิวเพื่อหารายได้เข้าสวนสัตว์ด้วยค่ะด้านเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลหมูเด้งได้โพสต์ข้อความถึงเรื่องนี้ค่ะว่าดีนะผมฟังไม่ออกก็เลยเฉยๆ และด้านเพจดังค่ะก็ได้ออกมาให้ความรู้ว่าฮิปโปแคระเป็นสัตว์เสี่ยงสูญพันธุ์ควรมีคนดูแลปล่อยป่าไม่ได้ น้องหมูเด้งเป็นฮิปโปแคระซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์อย่างมาก ตามการจัดอันดับของ ไอ ยู ซี เอ็น Red List ฮิปโปแคระในป่าธรรมชาติเหลืออยู่เพียงไม่กี่พันตัวเท่านั้น โดยส่วนใหญ่ถูกเพาะเลี้ยงในสวนสัตว์เพื่อการอนุรักษ์ ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ น้องหมูเด้งเกิดในโครงการเพาะพันธุ์ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์สายพันธุ์นี้ เพื่อเพิ่มประชากรฮิปโปแคระในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและเหมาะสม